จะมาแนะนำการไล่สเกลของคีย์ C นะครับ ผมจะแนะนำทั้งคอเลยนะครับ คอคอนะครับ โดยดูจาก ตารางคอร์ดที่น้องๆซื้อไปนะครับคีย์ C มันจะเป็นโน้ตที่ไม่ติดแฟลตไม่ติด sharp นะครับคำว่า flat sharp เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นคีย์ C เนี่ยมันจะไม่ติดแฟลตก็คือว่า ถ้าตรงนี้เป็น F ใช่ไหมครับ F G A B C D E อันนี้เป็นโน้ตของคีย์อ่าเป็นสเกลของคีย์ C เป็นโน้ตของคีย์ C นะครับคีย์ C ในบันไดเสียงเนี่ยมันจะตรงกับตัวโดนะครับ C เนี่ยมันจะเท่ากับ C มันคือโด D คือเร E คือมี F คือฟา G คือซอน A คือลา B คือ ที โดเรมีฟาซอนลาทีก็คือ C D E F G A B นะครับ มันเทียบเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคีย์ C เนี่ยมันจะไม่ติดแฟลตจะไม่ติด sharp คำว่าแฟลตนะครับแฟลตก็คือสมมติว่าตรงนี้เป็น A นะ A ถ้าเลื่อนมาหนึ่งห้องเอ่อหนึ่ง fret เนี่ยนะหนึ่ง fret มันจะเป็นแฟลต ถ้า A เลื่อนมาขึ้นมาหนึ่งห้องมันจะเป็น sharp เห็นไหมฮะ A ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น G ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น G ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B แต่อยู่ระหว่าง B กับ A เนี่ย ถ้าขึ้นมาจาก A มันก็คือ sharp ถ้าลงไปจาก B มันก็คือแฟลต แต่โน้ตของแต่สเกลของ C เนี่ยมันไม่ติดแฟลตติด sharp เพราะฉะนั้น ผมจะสอนดูในตารางเป็นตารางคอร์ดเนี่ย มันสามารถไล่สเกลของคีย์ C ที่ดูอย่างง่ายๆเลยนะครับ มันสามารถไล่ได้ทั้งคอเลยนะครับตารางคอร์ดรุ่นนี้จะมี ที่น้องได้ไปจะมีสายหกเส้นเห็นไหมครับ มันจะบอกโน้ตทุก ทุกช่องทุก fret บนคอกีตาร์เลยเห็นไหม แต่รุ่นเก่ามันจะบอกเฉพาะเบสเห็นไหม มันจะบอกเฉพาะเบสนะครับ ครับรุ่นนี้ก็ อาจจะมีคอร์ดนอกและคอร์ดในที่เราต้องต้องจับคนที่อยากโซโล่ก็ต้องดูเรื่องคอร์ดนอกคอร์ดในด้วยเห็นไหมมันจะมีหมดนะครับ ผมยังพอมีอยู่นะครับ น่าจะเหลือประมาณสักสามสิบแผ่นแล้วมั้ง ขายไปเกือบร้อยแผ่นแล้วนะครับ อ่าถ้าหมดแล้วล็อตใหม่สั่งมาจะ อาจจะต้องเพิ่มค่าส่งสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันจะมีค่าส่งแล้วมันมีค่าซองด้วยอ่ะมันเข้าเนื้อตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการดูนะครับ อย่างเช่น สายเปล่าเส้นที่หนึ่งถึงหกเนี่ย มันเป็นโน้ตที่ไม่ติดแฟลตไม่ติด sharp เพราะฉะนั้น สายเปล่าทุกเส้นเนี่ยมันอยู่ในสเกลของคีย์ C หมดเลยเห็นไหม เห็นไหม คีย์ C หมดเลย ครับคีย์ C เริ่มจาก F G เห็นไหม B C E พวกนี้เป็นสเกลของคีย์ C หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองเราลอง กางออกมาดูที่ซื้อไปนะครับ ถ้าน้องๆต้องการไล่สเกลในคีย์ C นะครับ ตัวที่ไม่ติดแฟลตไม่ติด sharp มันคือสเกลของคีย์ C หมดเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้สมมติว่าอย่างนี้ นี่คือติดแฟลตติด sharp ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในสเกลของคีย์ C นะครับ ถ้าไม่ติดแฟลตเห็นไหม E C อย่างเงี้ย E เนี่ยนี่ช่องหนึ่งนะเห็นไหม E D F C G เห็นไหม ไล่ลงมาตั้งแต่บนลงมาข้างล่างไล่ลงมาหมดครับนั่นคือสเกลของ คีย์ C ทั้งหมดเลยที่ไม่ติดแฟลตไม่ติด sharp นะครับเป็นสเกลของคีย์ C ทั้งหมดเลยนะ ครับน้องลองไปไล่ดูนะครับ แต่ว่ามันจะมี pattern ของมันอยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้สอนเรื่อง pattern มันนะครับมันมีประมาณ สี่ถึงห้า pattern สี่ถึงห้า ฟอร์มในการจับคือในการจำนะ แต่สเกลทุกสเกลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดมันจะมีหมดทุก fret ทั้งคอมันกีตาร์มันจะมีหมดเลยนะ สเกลทุกทุกคีย์นะ มันจะไล่ <coughs> มันจะต้องมันมันจะมีหมดทั้ง ทั้งคอกีตาร์ทุก fret ทั้งคอกีตาร์มันจะไล่แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นฟอร์ม ฟอร์มในการจำนะครับต้องไปดูสามารถเอาไปไล่ในสเกลของคีย์ C ได้นะครับดูที่ไม่ติด แฟลต ไม่ติด sharp เพราะนั้นอยากไล่สเกลในคีย์ C นะครับดูที่ตารางคอร์ดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับลองไปศึกษาลองหัดไล่ดูนะครับผม